สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Single Mom Variety นะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาแชร์ท่าออกกำลังกายนะคะสำหรับคนที่เป็น Diastasis Recti นะคะ อีกครั้งนะคะ แอนคิดว่าแอนจะจัดคอร์สเลยดีกว่าว่า อาทิตย์นี้ควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่า เพราะว่าคลิป 8 minute นะคะ 8 minutes เนาะ 8 นาทีที่แอนทำไปก่อนหน้าเนี่ย แอนรู้สึกว่า ถ้าหากว่าใครที่อยากจะรักษาจริงๆจังๆอะค่ะ มันอาจจะไม่เพียงพอนะคะ แอนก็เลยคิดว่า งั้นแอนมาทำเพิ่มเติมดีกว่า เพื่อที่ คุณแม่นะคะจะได้ไม่เบื่อด้วย แล้วก็จะได้ รักษาอาการ Diastasis Recti นะคะ ให้ได้ผลยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อุปกรณ์นะคะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เราก็จะมีเพียงแค่เสื่อโยคะนะคะ เพื่อที่เวลาเรานอนลงไปกับพื้นเราจะได้ไม่รู้สึกปวดหรือว่าเจ็บส่วนไหนของร่างกายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากค่ะ ถ้าหากว่าให้แนะนำนะคะว่าคุณแม่ที่คลอดลูกมาแล้วนะคะ แอนอยากจะแนะนำว่าสักประมาณ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณแม่ถึงจะทำ คอร์สนี้นะคะ หรือว่ารักษาจริงๆจังๆได้ค่ะ เพราะว่า 6 เดือนเนี่ย ที่แอนแนะนำเพราะว่าไม่ใช่อะไร เพราะว่าร่างกายของคุณแม่ได้พักฟื้นมาสักพักหนึ่งละ แล้วก็ ลูกน้อยอย่างเงี้ย ในช่วงที่ 6 เดือนเงี้ยค่ะ เราสามารถเดา ดูรูทีนนะคะ รูทีนหรือว่าแบบตารางชีวิตประจำวันของลูกได้แล้วว่าลูกจะนอนกี่โมง ลูกจะถึงเวลากินกี่โมง เพราะว่ายิ่งเขาโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราสามารถ control นะคะ ได้ว่าเวลาเนี้ยแหละเราจะมาแบ่งสำหรับการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอย่างของแอนเองเนี่ย แอนก็เลี้ยงลูกเองนะคะ เป็นหลักนะคะ คือเป็น full time mom เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีใครมาช่วย ดูลูกเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ควรที่จะต้อง ทำให้ดี เพราะว่าหัวใจหลักนะคะของการที่กลับมาฟิตหุ่นนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่เราออกกำลังกายแบบไหน แต่ว่าอยู่ที่เราสามารถทำนะคะ ได้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำอย่างยาวนานหรือเปล่า มีท่าอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พร้อมแล้วที่เรานะคะจะเริ่มออกกำลังกายนะคะ แอนอยากจะให้คุณแม่นะคะที่ ดูคลิปของแอนนะคะ อยากจะให้ทำความเข้าใจว่า ในเรื่องของการขมิบนะคะ ว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ ซึ่งแอนเนี่ยก็ได้เคยอธิบายนะคะ ไว้ในเรื่องของการขมิบว่า มีความสัมพันธ์กับการ รักษา Diastasis Recti ยังไงนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่รู้ว่าการขมิบเนี่ยทำแบบไหนนะคะ สามารถ ไปดูคลิปนะคะที่แอนจัดไว้ให้ได้นะคะ เพราะว่า คลิปออกกำลังกายอันนี้ค่ะ จะมีการผสานนะคะในเรื่องของการขมิบช่องคลอดนะคะ ไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณแม่นะคะเข้าใจนะคะถึงเรื่องของความสำคัญของเรื่องการขมิบมาทีนี้เรามาออกกำลังกายกันเลยนะคะท่าแรกนะคะ เดี๋ยวแอนจับเวลาก่อนแต่ละท่าเราจะออกประมาณ 30 วินาทีนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปท่าต่อไปเนาะโอเคค่ะ มากันที่ท่าแรกเลยเดี๋ยวแอนขอกดจับเวลาก่อน ท่าแรกนะคะเป็นท่าที่เกี่ยวข้องกับการขมิบนั่นเองนะคะ คือเราจะนอนลงไปค่ะ เราจะนอนท่าอย่างนี้
3, 2, 1, go.
ขมิบค่ะ ขมิบนี่คือเราจะใช้เหมือนกับเวลาเรากลั้นปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็โฮไว้สักประมาณ10 วินาทีแล้วเราก็ปล่อย
Halfway there.
อันนี้คือจะทำได้กี่ครั้งนี่แล้วแต่ความเก่งของแต่ละคนเลยนะ
3, 2, 1, rest.
โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะทำ glute bridge นะคะ
3, 2, 1, go.
ยกก้นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขมิบไปด้วย
Halfway there. 3, 2, 1, rest.
โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ท่าขมิบค่ะ
3, 2, 1, go.
โฮไว้นะคะ 10 วินาที แล้วเราก็คลาย
Halfway there. 3, 2, 1, rest.
โอเค ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า glute bridge นะคะ
3, 2, 1, go.
ขาไม่ห่างกันมาก เราจะค่อยๆยกแล้วก็เกร็งก้นขึ้นนะคะ
Halfway there.
Three, two, one, rest.
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง โอเคค่ะ มาที่ท่าต่อไปนะ
Three, two, one, go.
เราจะยกขาขึ้นแบบนี้สลับกันค่ะ แต่ละท่าเนี่ยดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกอย่างถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ Diastasis Recti อ่ะจะหายไปได้อย่างง่ายๆเลย
Halfway there.
เพียงแค่เราต้องรู้หลักแค่นั้นแหละ
Three, two, one, rest.
ท่าต่อไปนะคะ เราจะใช้ขาข้างขวาสไลด์ออกไปนะคะ
Three, two, one, go.
อย่างนี้ค่ะ การออกกำลังกายสำหรับคนหลังคลอดนะคะ จะไม่สามารถออกกำลังกายแบบหนักๆได้ อย่างพวกฮิปอย่างอะไรอย่างนี้
Halfway there. Three, two, one, rest.
อีกข้างหนึ่งนะคะ
Three, two, one, go.
เห็นท่าง่ายๆอย่างนี้นะ แต่ว่า
Halfway there.
รักษา DR ได้อย่างดีเลยนะคะ ขอแค่เรามีความสม่ำเสมอมากพอนะคะ
Three, two, one, rest.
โอเค ต่อไปเรากลับไปที่ท่า
Three,
ยกขาขึ้นนะคะ
two, one, go.
คือถ้าใครที่ติดตามแอนมานะคะ ตามคลิปแอนมาตลอดเนี่ย จะรู้ว่าคนที่เป็น Diastasis Recti เนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะออก คือต้อง หลีกเลี่ยงบางท่า
Halfway there.
เราไม่สามารถทำซิทอัพได้ เราไม่สามารถทำท่าแพลงแบบคว่ำได้
Three, two, one, rest.
เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาท่าที่
Three,
สามารถทำให้เรา
two,
close gap ได้นะคะ
one, go.
แต่ก็ยังช่วยให้เราเป็นท่านะคะ ในการบริหารหน้าท้องแบบอ้อมๆ
Halfway there.
แต่ถ้าเราลองกดดูเราจะรู้เลยว่า มัน หน้าท้องเราเกร็งนะ
3, 2, 1, rest.
โอเค ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ
3, 2, 1, go. Halfway there. 3, 2, 1, rest.
โอเค เปลี่ยนท่านะคะ ท่าต่อไปเราจะ plank ค่ะ แต่เราจะทำ
3,
side plank on knees นะคะ
2, 1, go.
อ้าว หลายคนบอก อ้าว เมื่อกี้คุณแอนบอกว่าห้ามทำท่า plank ทำ side plank เราทำได้ค่ะ เพราะมันเป็นการกระชับนะ คะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ
Halfway there.
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำท่า plank เหมือนปกติที่คนเขาทำกันได้ เพราะว่ามันจะเป็นการไปทำให้หน้าท้องอะค่ะ ยิ่งเกร็ง แล้วพอเราเกร็งหน้าท้องแล้วหน้าท้องเราจะแยก
3, 2, 1, rest.
โอเค เปลี่ยนท่านะคะ ข้างหนึ่ง
3, 2, 1, go. Halfway there.
มุมกล้องของแอนอาจจะไม่ perfect เหมือนคลิปออกกำลังกายคนอื่นนะคะ แต่ว่า แอนการันตีเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่มีวินัยนะคะ
3, 2,
แล้วทำตามที่แอน
1, rest.
บอกเนี่ย สามารถรักษา DR ได้ค่ะ ทีนี้เราจะเหมือนกับ
3, 2,
สวิม
1, go. Halfway there. 3, 2, 1, rest.
โอเค
3, 2, 1, go.
ก การ plank สำหรับคนที่เป็น DR นะคะ เป็น Diastasis Recti เนี่ย เราทำท่า plank ได้แต่ต้องเป็น side plank นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการ
Halfway there.
เกร็งนะคะ ด้านข้าง มันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เกร็ง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปดึงให้มันแย่กว่าเดิม ท่านี้นี่ถือว่าทำให้เอวเราเล็กลงได้เลยนะ คือเป็นการกระชับ
Three, 2, 1, rest.
โอเคค่ะ เปลี่ยน ซ้าย
Three, 2, 1, go.
แอนไม่อยากให้คุณแม่หลังคลอดออกกำลังกายแบบหักโหมมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าใคร ที่
Halfway there.
รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำมากกว่านี้ ก่อนที่จะมาออกกำลังกายในคลิปนี้ค่ะ แอนแนะนำว่าให้คุณแม่นะคะไปเดิน พาลูกใส่รถเข็นเดินรอบบ้าน
Three, two,
สักประมาณ
one,
15 นาทีก็ได้ค่ะ
rest.
เพื่อที่จะไป boost เมตาบอลิซึมของเราเนาะ
Three,
ต่อไปค่ะ
two,
ท่า swimmer
one, go. Halfway there.
ท่าสุดท้ายแล้วนะ
Workout complete.
เย้ เสร็จแล้วค่ะคุณแม่เป็นไงคะ ไม่เหนื่อยเลย คือ ลองไปทำกันดูนะคะ และแอนคิดว่า DR นะคะ หรือว่า Diastasis Recti ของคุณแม่นะคะ จะดีขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ